เมื่อทำประกอบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะมาม้วนตรงส่วนนี้ลงเพื่อเก็บความสวยงาม แล้วก็ไม่ให้ส่วนนี้นะคะ ไปเกี่ยวหรือว่าบาดมือของผู้ใช้งานจนเกิดบาดแผลได้ค่ะ ค่ะ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการ ม้วนขั้นสุดท้าย ค่อยๆพับขึ้นมา ต่อมาเราจะค่อยๆตบ ตบให้มันลงนะคะ ใจเย็นๆนะนักเรียน บอกตัวเอง อ่า process สุดท้ายเราก็ได้ทำจบไปแล้วเนาะ ก็จะมีหน้าตากล่อง ที่เป็นแบบนี้นะคะ นี่